น้องเหมยนักศึกษาปี 4 ผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส จากไปด้วยเหตุเครื่องบินตกรันเวย์ Jeju Air สุดสะเทือนใจ น้องเหมยหรือนางสาวสิริธรจะอือวัย 22 ปี นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสายการบิน คณะมนุษยศาสตร์และการจัดการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยกรุงเทพ เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมเที่ยวบิน 7C0016 ของสายการบิน Jeju Air เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2567 เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในระหว่างที่เครื่องบินกำลังลงจอด ที่สนามบินมูอันประเทศเกาหลีใต้ แต่กลับประสบอุบัติเหตุถลายออกนอกรันเวย์และชนกำแพงสนามบิน ส่งผลให้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ผู้โดยสาร 175 คน และลูกเรืออีก 6 คนรวมทั้งหมด 181 คน มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก รวมถึงน้องเหมยหนึ่งในผู้โดยสารที่เดินทางจากประเทศไทย น้องเหมยไม่เพียงเป็นหนึ่งในเหยื่อโศกนาฏกรรมนี้เท่านั้น แต่เธอคือเยาวชนที่เต็มไปด้วยความฝัน และความหวังสำหรับอนาคตครอบครัวของเธอ ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห้วยน้ำขุ่น ตำบลท่ากอ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ต่างเศร้าโศกเสียใจต่อการจากไปของเธออย่างไม่มีวันกลับ เธอเป็นเด็กที่เรียนเก่งและมุ่งมั่นตั้งแต่เด็ก โดยหลังจากจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ เธอก็สอบชิงทุนเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ในสาขาที่เกี่ยวข้องกับความฝันของเธอ นั่นคือการเป็นแอร์โฮสเตส ในวันที่เกิดเหตุ น้องเหมยกำลังเดินทางไปเยี่ยมแม่ที่ทำงาน และตั้งรกรากอยู่ในประเทศเกาหลีใต้มากว่า 10 ปีแล้ว การเดินทางครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่2ของเธอ โดยก่อนหน้านี้เธอเคยเดินทางไปหาแม่ เมื่อช่วงปิดเทอมเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้กลับกลายเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายที่เธอจะได้พบแม่ คุณแม่ของน้องเหมยเดินทางมารอรับลูกสาวที่สนามบินมูอัน ด้วยความตื่นเต้นและคาดหวังว่าจะได้พบหน้าลูก หลังจากไม่ได้เจอกันมานาน แต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นข่าวร้าย เมื่อเครื่องบินที่ลูกโดยสารมาเกิดอุบัติเหตุ เธอได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่สนามบินว่าเครื่องบินมีปัญหา แต่ก็ยังคาดหวังว่าลูกสาวจะปลอดภัย จนกระทั่งมีรายงานว่าเครื่องบินชนกำแพงและระเบิดกลางรันเวย์ ความหวังทั้งหมดพังทลาย ทางญาติของน้องเหมยในประเทศไทยเล่าว่า หลังจากทราบข่าวจากแม่ของเธอ ทุกคนในครอบครัวตกอยู่ในอาการช็อกและเศร้าโศก โดยเฉพาะเมื่อได้เห็นคลิปเหตุการณ์เครื่องบินระเบิด ที่ถูกแชร์อย่างแพร่หลายในโซเชียลมีเดีย ในช่วงเวลาหลังเกิดเหตุ สายการบิน Jeju Air ได้ให้คำมั่นว่าจะรับผิดชอบต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกคน ทางญาติของน้องเหมย โดยเฉพาะน้าชายและน้องชายอีก2 คน เตรียมเดินทางไปยังประเทศเกาหลีใต้ เพื่อติดตามขั้นตอนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล และการรับร่างของน้องเหมยกลับมาไทย ขณะที่หน่วยงานท้องถิ่นในอำเภอแม่สรวย รวมถึงทีมเยียวยาจิตใจ ได้เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของน้องเหมย พร้อมให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เรื่องราวของน้องเหมยเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ ผู้คนจำนวนมากเข้าไปแสดงความเสียใจในโพสต์สุดท้ายของเธอบน Facebook หลายคนขอให้เธอไปสู่สุคติ และส่งกำลังใจให้ครอบครัวของเธอที่กำลังเผชิญหน้ากับความสูญเสียครั้งใหญ่ น้องเหมยเป็นตัวแทนของความพยายาม และความมุ่งมั่นในหมู่เยาวชน เธอเกิดและเติบโตในครอบครัวชาติพันธุ์ ที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโอกาสได้รับการศึกษาระดับสูง แต่เธอสามารถฝ่าฟันอุปสรรค และก้าวสู่การเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพในสาขาที่เธอรัก ความฝันของเธอที่จะเป็นแอร์โฮสเตสเป็นแรงบันดาลใจให้ครอบครัว และเพื่อนๆรอบตัว ก่อนหน้านี้ ครอบครัวของเธอเคยพูดคุยกันว่า จะไปร่วมงานรับปริญญาของเธอในอีก3 เดือนข้างหน้า แต่ความฝันนั้นกลับต้องจบลงก่อนเวลาอันควร ครอบครัวของน้องเหมยยังคงภาคภูมิใจในตัวเธอ และตั้งใจที่จะจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ การสูญเสียครั้งนี้ไม่เพียงสร้างความเจ็บปวดให้กับครอบครัวของน้องเหมย แต่ยังสะเทือนใจคนทั้งประเทศ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความปลอดภัยในการเดินทาง การจากไปของน้องเหมยอาจเป็นการสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้ แต่ความทรงจำของเธอจะยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่รู้จักเธออย่างแน่นอน